ป้ารู้ไม่ใช่เหรอในครอบครัวป้า <laughs> ป้ารู้แค่ว่า บางคนโกหกเก่ง บางคนโกหกเพื่อเอาตัวรอด <laughs> แต่สักวันก็ ก็ค่อยว่ากันไปว่ากันไปมันต้องมีสักวันดิ แมนบอ ป้าไม่มีถอยอยู่แล้วทุกคน อยู่ตรงนี้กับลุงป้าเหมือนเดิมขอบคุณมากค่ะทุกคนขอบคุณมากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุง เหมือนเดิม ตอนนี้เราเดินทางกลับจำปาดงนะคะกลับจำปาดง อาจจะกลับถึงดึกหน่อยให้ย่าชี้นึ่งปลาช่อนไว้อยู่ให้ย่าชี้นึ่งปลาช่อนเอาไว้ <laughs> ไม่ต้องไปทุบทิ้งทุบทิ้งหรอกทีวีไม่ต้องไปทุบมันดอกเสียดายเงินซื้อมันแพง เออมันแพงนะคะ แม่นก แม่นกไล่ผู้หลวงสวัสดีค่ะเห็นแวบๆเมื่อกี้ก็ชื่อยาวกว่าเพื่อนเนี่ยอ่านทัน ขอบคุณทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่า เราสู้ไปด้วยกันขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ เหมือนวันนี้จะมาเยอะกว่าทุกวันนะ เหมือนวันนี้จะมาเยอะกว่าทุกวัน เจรัตบอกหัวเราะอะไรก่อนหัวเราะสู้ไง หัวเราะไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาไง อ่าทำไม เราหัวเราะไม่ได้เหรอทำไมต้อง ตีหน้าเศร้า ต้องต้องตีหน้าเศร้าด้วยเหรอ คนเราเนี่ยเวลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาเจอปัญหาไม่จำเป็นต้องตีหน้าเศร้าหรือไม่จำเป็นต้องแสดงว่า อะไรแบบตีหน้าอย่างนั้นมันคือ เขาเรียกว่า หัวเราะเพื่อสู้ในวันต่อไปไง ใช่ไหมสำหรับคนที่เม้นปวดน่ะไม่ต้องมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกับป้านี่คือไม่ได้อยู่แล้วกับไม่ได้อยู่แล้วเพราะใจป้ามันหนักแน่นมากกว่านั้นอีกอ่า คนเรามันต้อง ให้สู้ถึงที่สุดอ่ะทุกคน เอาให้มัน ที่สุดไปเลยให้มันดูซิว่ามันจะไม่หาความ เขาเรียกว่า หาความจริงเจออ่ะ อืม ส่วนสังคมจะมองในมุมของเขาก็ก็ช่างเขา ทุกอย่างเราเนี่ย รู้อยู่เต็มอก เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือ สู้ให้เต็มที่ เอาจริงทุกคนนะป้าสู้เต็มที่จริงๆยิ่งเหมือนมีแรงผลักดันให้เรา มันได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างเราได้รู้อะไรหลายอย่างหลายแง่หลายมุมเนี่ยนะคะ คนที่เขากระทำแบบ คนที่เขาไอ้ทำกับเราเนี่ยนะ ป้าเชื่อแน่ว่าในใจมันต้องรู้สึกผิด ด้วยตัวของเขาเอง ว่าสิ่งที่เขาทำกับ ถ้าจะพูดไปก็จะไปกันเยอะ ป้าเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะ หลายคนก็สังคมก็จะมองว่าเราอะทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจอะไรเงี้ยแต่คนที่ทำกับเรา เขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว อย่างแรก นะป้าป้าเชื่ออย่างนั้นขอบคุณ สำหรับสติกเกอร์ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่หนักแน่น อ่าก็ยังมีอีกหนึ่งศาลให้เราได้ต่อสู้ให้เราได้พิสูจน์ โหตาลายมากเลยอ่านอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันเลย นี่ขนาดขนาดช่องเราเล็กนะเนี่ยนี่ขนาดช่องเราเล็กนะ อืม อ่านแต่ละคนไม่ทันเลย ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้เราเดินต่อไป เราก็เป็นกำลังใจ โอ้ลินลิน คุณสมชาย ถ้าจะอ่านชื่อนี่คงไม่หมดอ่ะ เพราะว่าเหมือน สี่พันกว่าสี่พันกว่า แต่ก็อยากจะบอกว่า ทุกอย่างมันก็ มันเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นแล้ว สำคัญก็คือ เราก็ต้องเดินไปกับมันให้ได้ เราอยู่กับปัญหามา หลายปี หลายปีมากๆ เรายังไหวค่ะทุกคนเรายังไหวและป้าก็เชื่อว่าลูกๆป้าก็ไหวเหมือนกัน กับลูกเนี่ยป้าก็บอกว่าไม่ต้องสนใจ เรื่องราวของพ่อกับแม่นะลูก ก็คือตั้งใจเรียน ให้มากที่สุด คือป้าจะบอกกับลูกกับลูกป้าตลอดว่า สิ่งสำคัญก็คือ ตั้งใจเรียน นั่นคืออนาคตของลูกๆ ส่วนพ่อแม่เนี่ยนะพ่อแม่ก็สู้เต็มที่ในเรื่องของพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกไม่ต้องมากังวลกับพ่อแม่คือ เรียนเต็มที่เลยเพราะว่าเป็นอนาคตของลูกเอง อ๋อ อ่านป้าอ่านไม่ทันแต่ละคนต้องขออภัยด้วยก็แต่เข้าใจว่าทุกคนมาให้กำลังใจแล้วก็ พร้อมพร้อมสู้กันต่อไปอีก ขอบคุณมากสำหรับ ทุกคนที่เข้ามาแม้จะดูข่าวดูข่าวหรือแม้จะได้ยินอะไรแบบ เออออกมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ หลายคนก็ยังหนักแน่นแล้วก็ยังอยู่กับลุงกับป้าขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ ทุกพลังใจที่มอบให้ ครูเก๋สวัสดีค่ะ แต่ละคน <laughs> ขอบคุณ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณที่ ที่ยังอยู่ด้วยกัน นะยังอยู่เคียงข้างลุงกับป้าขอบคุณมากค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากกว่าคำขอบคุณจริงๆ ป้าเชื่อว่าคนที่ติดตามมาตลอดเนี่ย จะมองอะไรออกมากกว่า ทนายก็ยังเป็นทนายแบบ ชุดเดิมที่แบบอาจจะแบบมี ถ้าถ้าเตรียมฎีกาก็อาจจะมีเอ่อ เพิ่มเติมเข้ามานะทุกคน ทนายท่านทำงานเต็มที่ ท่านเขียนได้อุทธรณ์เต็มที่นะ ป้าไม่ตำหนิทนายนะเพราะป้าอ่านทุกทุกทุกอย่าง นะแต่ว่าด้วยความที่เรา ต่อสู้กับอะไรที่มันแบบ อาจจะ อืม อะไรมากกว่า แม่นแล้วท่านเต็มที่ค่ะทุกคน อืม วันนี้ก็ต้องขอต้องขออภัยด้วยสำหรับแม่แม่ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่แบบสั่งดอกไม้ไว้นะคะ เพราะว่าลุงก็คือรอประกันใช่ไหมลุงรอประกันก็เลยไม่ได้ออกมารับดอกไม้ ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็เชื่อว่าสักวันแม่ เอฟ ซี ก็คงจะได้ มอบดอกไม้อีกครั้งกัน คุณประนอมบอกกินข้าวไม่อร่อยเลยป้าวะสันวะ โอเคทุกคนแล้วก็สู้กันใหม่แล้วก็สู้กันใหม่วันนี้ป้าก็ ไอ ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> วันนี้ยังไม่ได้กินข้าว แต่ว่าไปกินไอ้ก๋วยจั๊บยวนที่ที่ไอ้แหนมวีทีอะนะ ไอ้ไอ้หน้าแหนมเนืองเหรอก็กินก๋วยจั๊บก็กินแต่น้ำก๋วยจั๊บนะแล้วก็กินปอเปี๊ยะไปท่อนหนึ่ง ยังไม่ได้กินข้าว แล้วโทรบอกย่าชีอยู่ว่าย่าชีนึ่งปลาช่อนให้หน่อยอยู่ในตู้เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวกับลูก อืม เดี๋ยวกลับไปกินข้าวกับลูกที่บ้าน